ครับมีสิทธิ์ไหมครับ
ยังครับถ้ายังมีรบกวนลงชื่อตรงนี้นิดนึงครับแต่ว่าถ้าใครลงแล้วเนี่ยไปรับคูปองจากตรง
หมู่บ้านเลย
ใช่แล้วค่ะไม่ต้องเสียใจนะคะหลายท่านเนื่องจากประตูทาง
แต่ผมถนัดในเรื่องของ เวทีหมอลำด้วย
ครับประชาสัมพันธ์
บางคนก็มีทักทายนะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนนะผมชื่อดำรงเรืองศรีเผือกนะครับ
ผลิตเยื่อกระดาษและกระดาษพิมพ์ขาวโดยใช้ชานอ้อยเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตยุคอนามัยในการบริโภคและความชื่นบริสุทธิ์เป็นแห่งแรกในประเทศไทย
มิตรภูหลวงเรานะครับ และโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวล ของบริษัทมิตรผลไบโอพาวเวอร์นะครับต้นทุนเพิ่มขึ้นประมาณ250 บาทต่อตันที่ต้องขนย้ายไปที่ภูเขียวจังหวัดที่ประมาณอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยภายใต้ชื่อบริษัทรวมธุรกิจอย่างต่อเนื่อง สามพัฒนาชุมชนในงาน ที่ทำงานใกล้บ้านนะครับหน่วยงานต้องเหลือข้างในอำเภอวังสะพุงเกี่ยวกับ
บริษัทเรือประสบกรอุตสาหกรรม ท่านแจกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ท่านจะเดินทางมาเองถ้าท่านได้นี้ ซึ่ง จากการกล่าวในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ รวมถึงการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ซึ่งได้นำรายงานต่างไปศึกษาและทำร่างรายงานการประชุมทบทวนร่างรายงานเสนอแนะเพิ่มเติมทางบริษัทเองก็ยินดีที่จะรับไปพิจารณา
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับ
ตอนนี้อาจจะมี ชาวบ้านนะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมค่อนข้างที่จะมากนะครับ ตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 1,500 คน ที่มิตรภูหลวงเราก็จะใช้เทคโนโลยีค่อนข้างที่จะทันสมัยมากกว่านะครับระบบชลประทาน มิตรภูเขียวนะครับที่ ผู้ ครับขึ้นอยู่กับผู้นำชุมชนหรือว่าชาวบ้านนะครับหรือว่าโรงเรียนนะครับ